สำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับเราจะมาพูดถึง WeFi นะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกแล้วนะครับสำหรับ WeFi นะครับด้วยคอนเซปต์ที่เขาจะทำธนาคารคริปโตนะครับแบบเต็มรูปแบบของโลกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆอีกหนึ่งโปรเจกต์เลยนะครับทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีมผู้บริหารนะครับ ทีมผู้บริหารที่คุณเห็นอยู่เนี่ยครับ5คนนี้นะฮะเป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริงๆแล้วเป็นคนที่อยู่ในระดับชั้นนำของโลกเรื่องของคริปโตและมีประสบการณ์ในการสร้างแบรนด์สร้าง product ระดับโลกมาทั้งนั้นเลยนะครับเอาคนแรกเลยนะ Liv Collins Liv Collins ก็คือคนที่สร้าง USDT อะครับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับทีนี้ผมจะไปถามนะครับ ChatGPT ดูนะครับว่า Liv Collins คือใคร Liv Collins นะครับเป็นผู้ประกอบการและผู้บุกเบิกธุรกิจดิจิตอลบล็อกเชนจากสหรัฐอเมริกาปี 2013 พัฒนาเหรียญ Stablecoin USDT เพื่อนะครับสามารถที่จะเอาชื่อของคนเหล่านี้นะครับมาถาม ChatGPT ดูเลยครับหรือว่า search ข้อมูลในโซเชียลมีเดียนะครับใน Google ได้หมดครับพวกนี้เขามีตัวตนจริง ก็ไม่ใช่ว่า WeFi เนี่ยเอารูปของคนเหล่านี้มาแปะไม่ใช่ครับ เพื่อมาดูวิดีโอได้เลยนะครับวิดีโอของ WeFi ที่เขา present ในส่วนผู้บริหาร แล้วล่าสุดนะครับเขาก็เพิ่งมาเปิดตัว WeFi เนี่ยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คือแบบเปิดตัวได้แบบอลังการงานสร้างมากนะครับงานใหญ่โตมโหฬารมากนะครับลองดูได้นะครับ Liv Collins ก็มาด้วย เรารู้จัก USDT อยู่แล้วนะครับแล้วเรารู้ว่า USDT เนี่ยคือเป็น stable coin อันดับหนึ่งของโลกนะครับที่ใช้กันอยู่แล้วคนนี้คือคนที่สร้างนะครับเขามาทำตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า WeFi น่าจะมีอะไรที่แบบยิ่งใหญ่แล้วก็เยอะแน่นอน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ อีกหนึ่งความสำคัญมากๆเลยนะครับคนนี้ครับ คนนี้คือไมค์ไทสันนะครับ ไมค์ไทสันเป็น brand ambassador ให้กับ WeFi นี่เขาก็มาร่วมงานด้วยที่กรุงเทพนะครับ คุณไมค์ไทสัน ทีนี้ถามว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับสำหรับ WeFi เนี่ยก็คือเราจะมาขุดเหรียญของ WeFi นั่นเองถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ CoinMarketCap นะครับค้นหาเหรียญ WeFi นะครับสัญลักษณ์เป็นสีเขียวอย่างนี้นะเหรียญ WeFi นะครับถูก list บนกระดานเทรดอย่าง BingX นะครับแล้วก็ Bitmart ซึ่งเป็นกระดานระดับเบอร์ต้นๆของโลกนะครับก็หมายถึงว่านะครับเราสามารถที่จะขุดเหรียญของ WeFi แล้วก็เอามาขายใน Exchange ได้เลยแลกเป็น USDT ได้เลยส่วนรายละเอียด Tokenomics ของเหรียญเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังกันอีกในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับผมจะพาเพื่อนไปสมัครเปิดบัญชี WeFi นะครับใครจะเข้าไปขุดหรือว่าจะไปลงทุนหรือว่าจะไปลองศึกษาดูก่อนไปดูตัวแอปการใช้งานต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปสมัครนะครับสำหรับลิงก์สมัครนะครับผมแนบไว้ตรงใต้ description วิดีโอนะครับหรือเพื่อนๆก็ดูตรงในคอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับ WeFi นะครับเขาเน้นสมาชิกเข้ามาผ่าน community นะครับผ่านการ invite friend นะครับการสมัครผ่านลิงก์เชิญเพื่อนนั่นเองนะครับเพื่อนสามารถที่กดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ พอเรากดลิงก์มาแล้วนะครับ มันก็จะวิ่งมาหน้านี้นะครับให้เราเลือก continue ไปเลยครับ continue ไปเรื่อยๆ continue เสร็จแล้วนะครับ เราก็กรอกอีเมล address ของเราลงไปนะครับ ติ๊กยอมรับข้อตกลงนะครับ ทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด continue ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเขาจะส่ง OTP ไปให้เราที่อีเมลนะครับ เพื่อนๆก็กลับไปเอา OTP ที่อีเมลนะครับ กรณีที่เรากลับไปเปิดอีเมลนะครับ แล้วเราจะกลับมาหน้านี้นะครับ บางท่านอาจจะเป็นนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน เพื่อนๆกดลิงก์มาจาก YouTube ถูกไหมครับ มันก็จะมาจาก YouTube ครับ หรือไม่ก็ดูตรง Google Chrome ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเบราว์เซอร์ของ YouTube นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็เอา OTP ที่เรารับจากอีเมลมาใส่เลยครับ เสร็จแล้วเราก็กด back นะครับ มันก็จะเห็นคำว่า continue นะครับ เราก็กด continue ครับ ตรงนี้เราก็ตั้ง password เลยครับ password ให้มีภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวเลขประกอบกันไปนะครับ ให้มากกว่า 8 ตัวอักษรนะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด sign up ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเราก็กด start ได้เลยครับ พอมาหน้านี้นะครับ เราก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ password ที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็กด sign in ได้เลยครับ แบบนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยครับสำหรับการสมัครเปิดบัญชี WeFi นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปในบัญชีของเรานะครับ เพื่อนๆมาที่ Google Chrome ก็ได้ครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า app.wefi.co นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด enter ได้เลยครับ เขาก็จะให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็กรอกอีเมล password ก็ sign in เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็แอดไลน์มาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ากลุ่มศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อีกอย่างนึงนะครับ ผมจะฝากไว้ในท้ายวิดีโอนี้นะฮะก็คือเรื่องของ partner ของเขานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกอีกทีนึงว่าแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับเขามีหน้าที่อะไรกันนะครับสำหรับ partner ต่างๆเนี่ยมีถึงขั้นว่าเงินที่เราจะลงทุนกับ WeFi เนี่ยนะครับเราจะขุดเหรียญของเขานะครับ เราจะ stake เหรียญมีตัวที่การันตีเงินทุนของเราว่าเงินทุนของเราจะไม่หายไปไหน หมายถึงว่า save เงินทุนของเราเป็นบริษัทระดับโลก เดี๋ยวผมจะเจาะลึกอีกทีแล้วกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ